ที่ท่าเรือสวนเทพปทุม นายณรงค์ศักดิ์ โอสถธนากร ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี ลงเรือตรวจติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่ พร้อมรับฟังการรายงานจากกรมชลประทาน ถึงระดับน้ำและการระบายน้ำของเขื่อนต่างๆ โดยมีเจ้าหน้าที่สมาคมตอบโต้ภัยพิบัติ ออกบินโดรนมุมสูงสำรวจบ้านเรือนของประชาชนริมน้ำ เพื่อสังเกตการณ์และผลกระทบจากระดับน้ำริมฝั่งแม่น้ำที่ขณะนี้มีน้ำเข้าถึงในระดับที่แตกต่างกันตามระดับพื้นที่บ้านโดยมีนายสุพจน์ รอดเรือง ณ หนองคาย รองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี นางสาวธนียา ในพินิจ หัวหน้าสำนักงานจังหวัดปทุมธานี พันเอกชิตพล กึนศรี รองผู้อำนวยการรมน.จังหวัดปทุมธานี นายนิคม วัชรดิเรกรัตน์ ผู้อำนวยการโครงการชลประทานปทุมธานี นางสาวบุษณี แพร่วิศวกิจ โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดปทุมธานี นายประสิทธิ์ชัยเวช ผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต1 นายอภิวัฒน์ เลาหวัฒน์ หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดปทุมธานี นายพิษณุ ประภาธนานันท์ นายอำเภอเมืองปทุมธานี นายมนตรีลังกาพิน นายอำเภอสามโคก หัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันลงพื้นที่ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานียังได้พูดคุยกับชาวบ้านริมน้ำชุมชนสามโคกให้ระวังดูแลบุตรหลานอันตรายจากน้ำและขอความร่วมมือเรือสัญจรไปมาให้ลดความเร็วในบริเวณใกล้กับบ้านเรือนของประชาชนที่ติดริมน้ำด้วยเพื่อลดแรงกระแทกจากคลื่นน้ำกระทบกับตัวบ้านขณะเดียวกันผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีได้สั่งการให้กรมชลประทานในพื้นที่ติดตามและประเมินช่วงน้ำหนุนจากสภาพอากาศโดยเฉพาะพายุเพื่อเตรียมการไว้หากเกิดกรณีฉุกเฉินจะได้มีกำลังพลพร้อมช่วยเหลือประชาชนและขอให้พี่น้องประชาชนชาวปทุมธานีติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด